ครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคลองมื้อนี้ก็มาทักทายนะครับ มื้อนี้ก็ มากับเชฟเนี่ยสองคนครับมาต่อนก ตอนนี้ก็อยู่คลองหกคลองเจ็ดครับพี่น้อง อยู่แถวแถวคลองกับพีผัดครับเอา ตอนนี้นกกำลังเข่าของเส้นเม็ดนะครับผมไปชมเลยครับผม มาบอกตีบนมานี่คนเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยครับพี่น้องเส้นเม็ดจัดแล้วแต้มแรก เกือบสิบโมงพี่น้อง
เป็นหนังวะ
สายของครับพี่น้องคือเขานี่แหละของอภิพัฒน์ อืม อืม วันนี้เพิ่งกระดังแง่ๆหน่อยนางโตบ่ทันว่า เอามาใส่นี่ได้ป่ะเนี่ย แง่กันนี่วะเขามาจอดอยู่นี่พอดีป่ะ เออ เนี่ยมีตัวหนึ่งขันอยู่นี่
ตัวนั้นเสียงดีเลยนะ
เออมันนั่นอยู่น่ะ นี่นะครับ กอบางประตู ประตูน้ำบางปะอินกมสิบหกครับเสานี่เช่นเมียดนำหน่อยนะครับบ่ต้องมาต่อได้ผู้ใดแถวเนี่ย อืมให้ให้ครับพี่น้องครับตัวนี้ ให้ให้ให้ ดินทวดทวดทวด เจ้ามันเป็นหมักอ้างวะ เป็นหมักอ้างคือมันหมัก
เอาเอา
นี่ว่าเสียวบัก
นี่นะมีตัวเดียวนะมั้ง
หุ่นนกคู่หนึ่ง อืมคู่หนึ่ง โอ้ไม่สาวอ่อนหยบหยบเลยพี่น้อง นักคัก นักคักนักพะเนียดได้บ่ได้นักนก
โอ้ครับบอสดีไหม ดีเลยนกหัน
โอ้นกงามพี่น้องงามงาม
โอ้ขาเหลียนี่เลย
โอ้หลายนี่หลายนก น่าเลี้ยง
เสียงยัง
เป็นอันนี้ น่าเลี้ยงไว้ครับนก ตามเลี้ยงมา
ขาเหลียดี
ตายแล้วดิ จะกุก <laughs> บ่หัว
จักจักแล้วรถผมว่ามันแสนนึงเลย
พูดครับนั่งเรียนอยู่กันอยู่ห่มไม้อยู่ตรงหันผมกำลังใส่บัก อันข้าวเดียวยางมาตี ลงมาจากข้างไหนบุเห็นนะตีมาเขารวมสาย เสร็จเลย
โอ้พวกนี้ให้ขึ้นหนักเถอะวะ
นักหัวสาววะ
บัวเนี่ยหนักพวกนี้เนี่ย
นะ
พวกนี้โอ้คนรักแล้วพวกนี้
ใส่นี่เขามานั่งนี่บ่วะ อืมดูนึง ดูพันนี่
เจ๊เลยทางขำไม่ใช่ไร
นี่เด้สะพานครับ
เอาบ่
อืมเขาขามอยู่เห็นบ่นั่น
นั่นตายแล้วด้วยเนี่ย
ไปใส่ได้ล่ะเอาสิใส่ชาวบ้านนี่ แต้มแรกแต้มแรกครับ
ดุดันดีใจมึงเถอะ
นี่ครับเจ้าอ่างเส้นเม็ด ผู้ใดอยากเบิ่งตัวตน นี่แหละ ตอนนี้มาอยู่กับเส้นเม็ดกับค่าตัวกับขึ้นโอ้หลายพี่น้อง ผู้ใดกับมักมักอืม ผู้ใด สอง
มันมือมือสวรรค์มาหลายอยู่
มีเสามาหลายอยู่ ครับต่อถุงแต้มแรกผู้ละแต้มครับผมกับแต้มหนึ่ง บักกัน บักกัน ปลาประทานผมครับมีนกปลาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เส้นเม็ดตัวนี้ไปใส่หุ่นเลี้ยวหันไป ขามบ่
ไก่ไว้
นี่นะนี่นะหมอขามนะตรงขามก็พเนียดนกเขานี่นะ ต้องขามนะ อ๋อพี่น้องรอชมต่อไปครับ
บ่ทันใจไหม มัน
ช่วยไปเล่นเอากัน มันก็ทำมันละ
พูดถึงว่ามันขันเร็วบ่นี่ขึ้นไปเนื้อก็ขันรวดละแต่ว่า
นกเลย
เฮ้ยยามนกเขามากก็สิมาปล่อยมาแอร์จังซี่
โอ้สไตล์มันเนาะ ก็ต้องเข้าใจมันตัวลูกไง
ต้องแบบโยมต้นใส่เลยจังจัง
สายบือหวาน สายบือหวานกับบักอ้าง
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเนาะไอ้เนาะ
นี่ยังไง
บักเอี้ยงนั่นแหล้ว
เห็นแล้ว <laughs> ติดแล้วพี่น้องน้องเอียงมานะ
บ่ให้ติดไอ้แต่ว่าโอ้ยโยมทั้งโอ้
เอากระพืออีกประบาบอยู่ว่าว่าติด
มันโดดมาทางหัวเสาแล้วมันก็โดดพับลงไปทางเก่า
อ๋อ
หันลงมาทางพี่ก็โอ้ย
นี่คือ สองตัวเนี่ยเสียงกันนี่นะ เนี่ยตัวนี้มักเป็นคู่จูบดีไปหน่อยไหม เสียงหน่อยนะ เนี่ยบางทีเป็นคู่ดีวะ
โอ้ย เสียงไหม
ไม่คือกูก็ขึ้นตัวบักแรกอาจารย์ใหญ่เนี่ยโอ้ถ้ามีเอาปล่อยจีมันน่ะเจอตัวแรกเขาเนาะ บักกัน ยังวะ คนเป็นมาขอสี่สองพัน เสียงนั่งที่แหละ เสียงคู่ขึ้นดี
ดึงเอาดึงเอาเร็ว
นี่ใส่นกป้าเลยเนี่ย
นั่นดิ
นั่นดีนั่นดี
เอาเอา
ไปเช็คมาเนี่ย
ขึ้นมาไกลแท้ เอา
อืมมาอยู่นี่
เนี่ย
บอนี่นะ อยู่นี่ปะ อืมเอาเสียง
ไปแม่โอ้ยคุณ
บ่บ่เสียงมาพันโอเค นะพี่น้องกินกาแฟกับเซียนวันนี้มาสองคนครับสองคนแขนแขน พอเฒ่าเซียนเมียนกันยากการงานงานแต่สิได้ต่อผู้อนาคตข้างหน้ามอไซค์สี่พ่วงแล้ว
อ่อนน่ะเรื่อยๆบอกว่าไอ้ขี้ขั้นนี้ๆมา
เออ บอกว่า เอากับน่าสอบแล้วเลยครับแต่นาชี้รอนะ กาแฟแต่พี่น้องเอ้ยนี่กินต่ออีกแค่คู่ละหาหกใหม่กับเพี้ยนเมียกะดิพากันเมียบันล่ะ
พอแล้วเอาผู้ละหกเจ็ดตัวพอแล้วเอามือละหลายเลยก็หมดไปแล้วนกมัน
พอตอนออกมามีตัวที่เขาว่าแหละไล่เอาเขือบย้อนใส่กับบ่บินหนี นี่จากนี้ซ้ำมวยบ่ไกลจากนี้ไกลก็เสาอีก เอานกขึ้นแล้วบ่ทันหันหลังเนาะแต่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 มาก็อยู่ใส่เสาเนาะ กูกากากโดดใส่บัดตัวตอนนกไม้กับวานตัวนี้แหละเว้ย มู นึกว่าโอ้ยนกหินพะเนียดบ่เข้าเด้อมันก็มี
โอ้ยหายพอดีมาแต่หุ่นเลยเนาะนกเหียกขึ้น บอกว่าเป็นขึ้นเช้าไอ้ท่อนเดียวโต๊ะเช้าไอ้เขาฟังเนาะเหียกเหียกบินมาจับ เลยเสาไปฟังนั่นจักศอกนึงนี่แหละ โดดบินฟับฟับฟับอยู่ มันก็เลยแฟบลงไปในนั้นผมคิดว่าเหียกขึ้นสองแล้วเขามันบินออกมาเลยได้ปะ
นั่นน่ะมันเห็นตัวนั้นอยู่หันมันเลยบ่อยากไปนั่นมันอยู่หันนี่ มาแล้วออกไปแล้วแทงออกไปแล้ว ต้องเสียงมันเนียนรันเลย รำคาญนั่นนกแก้วนี่ดิ
ฮับมาเลยไอ้ กดได้บ่กดได้บ่
อืม
เออ
อดได้บ่หือ พี่น้อง
สาวลูกสาว
เขาอ้างพิษเม็ดแล้วพี่น้องรอบสองแล้วพี่น้อง บ่ว่ารอบสองรอบสามเลย <laughs> รอบแรกกันไปแง่เอาคักๆมันอยู่ถึงหัวเสา
มาก็มาเร็วแม่นเลย
อู้พี่น้องของเทเม็ดอยู่ใส่หัวเสาปุ่นปุ่นปุ่น กินฟ้ากินกันกาแฟครับ กินกาแฟรุ่นนก ชีวิตขาดต่อนกกับกาแฟนี่บ่ได้ครับแต่ละอาทิตย์นี่ อาทิตย์ก่อนบ่ได้มาให้เพิ่นครับ กาแฟคมกับขาดผมก็สั่งมา จากเชียงรายวันนี้เนี่ย สั่ง
โอ้
มาหอดวันไหนวันหนึ่งนี่
ทำพ่อมันขาวเลยไหม เออหมุนได้ไหมเขามาอย่านิ่ง
ประมาณกัน มีรักหน่อยไหมเจ้
เออ
มีรักคือเจ้าของไหมเจ้
ไม่
เออ
ธรรมดาเนาะ ไต่ไต่ขึ้นมายับขึ้นหัวเสาเนี่ยนะ
เอาหันคู่จูบจูบอยู่ที่มิดตัวนึง นี่ เอา คือบ่จริงเลย นกป้านะ โอ้นกหลายเลยนะอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่สอง
ตีได้ตีบนขึ้นได้
อีเอ้แล้วเอ้แล้วเอ้แล้ว
โอ้ตีรัดกันได้
ปึ๊บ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 
ตีรัดกันได้เหรอ
ปึ๊บ มามา
เออขัวแล้วบักเอียงบักหัวควายลิงเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหาะ เหาะลูกแต่ควันหัวครับบ่เหลียดอก โอ้ ตรงนั้นหนาวหรอมึงบ่ฟ้าวมาบักนกเขานั่น
มันบ่หายคือจังทีแรกแน่สิ
เอ้ยที่แรกก็มาเป็นตาย้านเลย
ขอมาปันเทพ
อืม แต่ว่าก็บ่แน่คันนกเอียงบ่เหยียบก่อนนี่มีวิธี คูงไปแล้วไปแล้วคูง มาเห็นควันงามๆวับเลย นก นกมันสิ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 เป็นระแวงระแวงอยู่หน่อยนะ
มันเห็นเอ้ยมันเห็นแหละ
อ่า
มันเห็นนะ
เออนกเอียงออกแล้วเอาบัดนี้มึง ขึ้นไปแท่นนกเอียง
ตีบนดูบนตีเขา โอ้ยมันแถวบ้านปะเนี่ย มันมาอยู่สิโอ้เด็กแล้วเนี่ย โอ้ยนอนเฉยอยู่วันนี้ไหม เอาลิ้นเลยถูกแล้ว เออเอียงอะไรไป นอนอยู่พี่น้องนอน
อาบแดดอยู่มันท่านได้เวลามันน่ะ
ตายแต่นกตัวเห็นมาเจอเสียนกบ้างเนี่ยผู้อัดเมียตายตัวเนี่ย จิบกาแฟชีวิตวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย อืม เอา
โอ้
ต้มขนมของหวาน นี่ตัวนึงอ่ะ
เฮ้ย นี่ละ
โอ้หลายหลายหลายเอาถ้าสองนี่เอาซอยสุดซอยเหนียวหนีไม่ว่าน่ะ
เอาก็ว่าเอาแล้วเนาะ
ผมหนีมันใส่แล้วพี่นะ
เอาสิโอ้โหเนาะโอ้
โอ้ ยตาย พอแล้วบ่พอแล้วแหมกินหอดอาจารย์แง่เดี๋ยววันนี้ไหม หลานอยู่ได้นมอยู่อืออืออือ
อิหยัง
เอาไฟบ่ เอาไฟบ่สองตัวเนี่ยเอาไฟ เอาไฟ เอาไฟสามคนตัวเนี่ยออกไปละสองออกไปละหนึ่ง โอเคไปทางไหน
มาห้าไปใช่ปะนี่
โอ้ยเขาไฟเขามาบ่หันน่ะ
โอ้ยเขาไปอย่างงี้มันเสียงกากๆอยู่
นั่นไปแล้วออกไปแล้วมันดูหันมัน ลูกไอ้ต้นนั่น
นั่นดิ
เออนกป่านี่ผู้เป็นนกเข้ามันนกเขาออกเลย เออ เออเดี๋ยวจะพเนียดอยู่ หัวได้นกหัวหน้าต้อมเนี่ยไม่ได้ติดกองอย่างนี้ดิ เอานกเขาแล้วตีโต้จับนี่คือเขานะ เพิ่นน่ะมันเริ่มปิดเอานกเขาแล้วมันเริ่มปิดพเนียดแล้วก็ซักพเนียดขึ้นเนี่ยเอากล้องเงินพอดีนกเต้นกล้องยืดมุนออกอย่างนี้ ดีพากันต่อได้ปะ โอ้นี่นี่ว่ะ โอ้โห โอ้ดูปลาอยู่ตัวนี้ต้นนี้ตัวนี้ มาแล้วพี่น้องแต้มสามของเซียนเม็ด จังได ตั้งหลักบินใส่ควันเลย จังได จังได
เอาคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมผมกับเซียนเม็ดก็ได้ผู้ละสองแต้มครับพี่น้องคลิปนี้ผมก็ขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยครับผม ผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับขอบคุณครับ